กราบสวัสดี ท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเราเช่นเคยนะครับผมซ่อมสร้าง Life Story นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับผมเราจะไปทำสีนะครับผมเราก็ต้องล้างแฟบ ตัว เหล็กให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมพอเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็มาเตรียม นะครับในส่วนของ สีนะครับรองพื้นนะครับสีที่เราใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นของ TOA นะครับสีรองพื้นแดงนะครับผมแล้วก็ทินเนอร์นะครับเบอร์ 21นะครับก็จะเป็น ทินเนอร์วานิชนะครับกึ่งเงา นะครับผม แล้วก็ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะเป็นกาพ่นสีนะครับผม นะครับเนื่องจากงาน มีจำนวนที่ค่อนข้างเยอะนะครับทั้งหมด16ตัว นะครับผม อันดับแรกนะครับเราก็ผสมใส่ภาชนะนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับหลังจากนั้นก็เทลงนะครับเทลงใส่ ตัวของกาพ่นนะครับ เทใส่ตัวกานะครับแล้วก็ ทีนี้ก็ นะครับเตรียมตัวนะครับพ่น ได้เลยนะครับผม ในส่วนของขั้นตอนการพ่นนะครับอันดับแรกนะครับเราก็จะจับในตัวของม้านั่งนะครับจับหงายก่อนนะครับผมแล้วเราก็พ่นที่อยู่ข้างใต้ก่อนนะครับ เราพ่นที่อยู่ ด้านใต้ก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยพลิกขึ้นมานะครับพลิกขึ้นมาด้านบนแล้วก็พ่นแบบนี้นะครับผม คือ สีรองพื้นเนี่ยสำคัญนะครับผม คือสังเกตนะครับงานชิ้นไหนนะครับที่เราไม่ได้ทำการรองพื้นเนี่ยนะครับพอทับสีจริงบางๆเนี่ยนะครับ คือการยึดเกาะของสีจริงเนี่ยอาจจะสู้รองพื้นไม่ได้นะครับการทำปฏิกิริยากับเหล็กเนี่ยอาจจะสู้สีรองพื้นไม่ได้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับการรองพื้นเนี่ยมันจะทำให้ชิ้นงานของเรามีเพิ่มความ แข็งแรงนะครับแล้วก็หนาขึ้นมาทนทานต่อการกระแทกแรงขีดข่วนนะครับ คือถ้าไม่ได้รองพื้นเลยเนี่ยทับสีจริงถึงจะทับหนาขนาดไหนก็ตามนะครับมีโอกาสที่จะ ผุก่อนนะครับขึ้นสนิมได้ง่ายนะครับดังนั้นเนี่ยการรองพื้นเนี่ยจึงสำคัญนะครับผม มือใหม่บางท่านเนี่ยอาจจะมองว่าการรองพื้นมันไม่สำคัญนะครับแล้วก็ทับสีจริงไปเลยนะครับ บางคนก็ ขี้เกียจนะครับมักง่ายเสียเวลาก็ทับไปเลยอย่างเงี้ยนะครับผม ดังนั้นเนี่ยการ รองพื้นเนี่ย นะครับจึงจำเป็นนะครับผมแล้วก็เป็นสิ่งที่มองข้ามไปไม่ได้เลยนะครับผม นะครับเราก็ทำการนะครับพ่นรองพื้นนะครับสัก2รอบนะครับผม นะครับก่อนที่จะทานะครับอย่าลืมนะครับผมทำความสะอาดนะครับด้วยแฟบนะครับเช็ดล้างคราบไขที่มากับเหล็กนะครับผม เพราะว่า พวกน้ำมันพวกไขเนี่ยมันจะทำให้ สีนะครับกัดกินเข้าไปได้ยากนะครับผมในส่วนของตัว สีนะครับในส่วนของตัวเหล็ก นะครับ มันจะได้ไม่ร่อนนะครับผม โอเคนะครับพอเราพ่นรองพื้นเสร็จนะครับเราก็มาทำการนะครับผม เก็บรายละเอียดนะครับก่อนที่จะทับสีจริงนะครับพอเราพ่นรองพื้นเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับพวกตามดรอยเชื่อมที่เรายังไม่เนียนเท่าไหร่นะครับ เราใช้ อะคริลิก sealant นะครับ ก็มาป้ายเก็บเล็กๆน้อยๆนะครับผมตามมดตาอะไรนะครับผมซึ่งจะช่วยให้งานของเราเนี่ยเนียบขึ้นมาอีกนะครับผม บางท่านก็ อาจจะยังสงสัยอยู่นะครับว่าอะคริลิกตัวนี้เนี่ยมันสามารถใช้ได้จริงไหมนะครับผม นะพอใช้แล้วเนี่ยมันจะร่อนไหมคือเราทดสอบมาแล้วนะครับปี2ปีเนี่ย งานหลังคานะครับผมสบายๆนะครับไม่มีแตกไม่มีร่อนนะครับผมคือนานไปเนี่ยอะคริลิกตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ มันก็จะทำมันให้แข็งนะครับผม ยิ่งนานวันยิ่งแข็งนะครับแล้วก็การยึดเกาะของมันเนี่ยแน่นอนนะครับมันใช้ได้ดีอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราทำการเก็บรายละเอียดเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็มาถึงขั้นตอนในการขัด นะครับขัด เก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับผมขัดแต่งผิวหน้านะครับบางทีสะเก็ด สีนะครับเวลาที่เราพ่นนะครับมันอาจจะมีเยิ้มหรือว่า ในการ ที่เรา พ่นนะครับเม็ดสีอาจจะแตกไม่ละเอียดเนี่ยนะครับเราก็มาเอากระดาษทรายนะครับไล่รูปอีกทีหนึ่งนะครับก่อนที่จะทำการทับสีจริงนะครับผม ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะครับ ก่อนที่จะทับสีจริงนะครับงานต้องเนียบ นะครับต้องพร้อมนะครับผม โอเคนะครับทีนี้เราก็มาถึงเวลาที่จะต้องผสมสีจริงแล้วนะครับ สีที่เราใช้นะครับก็จะเป็นของ TOA นะครับดำด้านนะครับผม <coughs>
นี่ทินเนอร์
นะครับทินเนอร์ก็นะครับเบอร์ 21 นะครับผม ทินเนอร์วานิชนะครับเคลือบเงานะครับผม ก็จะใช้ ผสมนะครับเราต้องการที่จะให้มันไม่ด้านมากนะครับผมก็ให้ออกมาแบบกึ่งเงานิดๆนะครับผมติดเงาหน่อยๆนะครับ เนี่ยนะครับเราก็เทผสมลงไปนะครับผมแล้วก็คน นะครับให้เข้ากันนะครับ สีจริงก็ บางท่านก็ไม่ชอบเงาก็ดำด้านก็ได้นะครับ บางท่านก็ไม่ชอบด้านก็อาจใช้เงานะครับผมแต่ว่าถ้าเงาก็อาจจะแห้งช้านิดนึง นะครับ นี่นะครับแล้วก็ไล่เหมือนเดิมนะครับผมพอจะทับสีจริงนะครับเราก็จับหงายนะครับพ่นใต้ท้องก่อนนะครับผมพอเราพ่น ในส่วนของใต้ท้องนะครับใต้ท้องของตัวม้านั่งเสร็จนะครับแล้วก็ พลิกกลับมาด้านบนนะครับผมให้ทั่วนะครับผมสัก2เที่ยวนะครับผม นะครับ คือการทับสี จริงสัก2รอบเนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ ความเข้มของสีนะครับแล้วก็ตามซอกตามมุมนะครับสีมันจะได้ทั่วนะครับผม คือการพ่นเนี่ยแน่นอนนะครับมันฟิล์มสีนะครับมันบางนะครับเพราะว่า สีเนี่ย เม็ดสีนะครับแตกละเอียดกระจายตัวนะครับสม่ำเสมอกับหน้างานนะครับผมมันก็เลยต้องบางนะครับ อาจจะไม่หนาเท่ากับการทาด้วยลูกกลิ้งหรือว่าแปรงนะครับ แต่การพ่นนะครับมันก็จะละเอียดเนียบนะครับผม โอเคนะครับหลังจากที่เราพ่นเสร็จนะครับเรารอนะครับเราก็มาทำการนะครับทาแชล็คนะครับผมในส่วนของไม้ท็อป ที่จะทำ พื้นนั่งของตัวม้านั่งนะครับ ไม้ที่เราใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นไม้ยางพารานะครับ อัดประสานนะครับผม หรือบางท่านก็อาจจะเรียกไม้จ้อยนะครับผมจ้อยพารานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว20 มิลนะครับผมแผ่นหนึ่งนะก็ประมาณ 2,000 นะครับผม 1,900 2,000 นะครับตัว20 มิลนะครับเกรด A นะครับแผ่นใหญ่นะครับ 4x8 ฟุตนะครับผม แต่ถ้าบางท่านอาจจะไม่ชอบ ไม่อาจจะใช้ไม่ใหญ่มากนะครับก็ถ้าเป็นร้านไม้ใหญ่ๆก็สั่งตัดได้นะครับผมตามขนาดที่เราต้องการนะครับ โอเคนะครับผมหลังจากที่เราพ่นนะครับสีจริงเนี่ยนะครับผมเนี่ยเราก็ รอให้มันแห้งดีๆนะครับผมนี่ รายละเอียดนะครับผม เนียบนะครับ นะครับ พองานแชล็คนะครับแห้งเสร็จนะครับเราก็มาถึงขั้นตอนในการยิงแผ่นนะครับผมยิงประกบแผ่นนะครับ คือแชล็คเนี่ยที่เราต้องทาแยกนะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะทาให้มันรอบด้านนะครับทั้งนอกในนะครับผมของไม้เนี่ย ทาทั้งหมดเลยนะครับผมเพื่อที่จะป้องกันเชื้อรานะครับผม ความชื้นต่างๆนะครับ ไม่งั้นเนี่ยนานๆไปนะครับมันอาจจะทำให้ไม้ของเราเนี่ยขึ้นราได้นะครับถ้าเราไม่ทาแชล็คไว้นะครับ คือพอเราทาแชล็คไว้แล้วเนี่ย นะครับทีนี้เราก็ไม้นะครับเราก็ทำการนะครับมา อัดแผ่นนะครับนี่ ใส่ ในส่วนของตัวเก้าอี้นะครับ ซึ่งเก้าอี้เราออกแบบดีไซน์นะครับ ซ่อนสกรูไว้ด้านล่างนะครับผมเชื่อมแล้วก็จะเชื่อมฉากนะครับตรงตัวรับด้านในนะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องยิงสกรูจากบนแผ่นลงไปหาเหล็กนะครับ แล้วก็ทำการโป๊ะ นะครับซึ่งขั้นตอนตัวเนี้ยมันอาจจะ แข็งแรงกว่าก็จริงนะครับแต่ว่ามันจะลดความสวยงามนะครับแล้วเวลาที่เราถอด ไม้ออกไปทำ สีหรือว่าแก้ไขในส่วนของสีไม้เนี่ยมันก็จะทำได้ยากนะครับผม แต่ถ้าเรายิงด้านล่างเข้าไปแบบนี้นะครับมันก็จะเพิ่มความสวยงามนะครับของชิ้นงานนะครับแล้วก็ง่ายสะดวกนะครับต่อการปรับปรุงเปลี่ยนสีนะครับถ้าเราจะทำแก้ไขครั้งต่อไปนะครับผม ฉากที่เราใช้นะครับก็หนา1มิลนะครับผม2มิลนะครับ2มิลนะครับความกว้างก็1นิ้วนะครับฉาก1นิ้ว นะครับผมส่วนเหล็ก ที่เป็นเหล็กกล่องก็จะเป็น2นิ้วนะครับ เนี่ยอัดยิงสกรูจากด้านล่างขึ้นไปนะครับผมสกรูที่เราใช้นะครับผมก็เป็นสกรู4หุน6หุนนะครับไม่ใช่4หุนนะครับผมก็เกือบนิ้วนะครับ ถ้ายิงขึ้นไปก็จะพอดีนะครับสกรูก็จะเป็นปลาสว่านนะครับผม เจาะ ทะลุเหล็กอัดไม้เข้าไปเลยนะครับ ในการที่จะยิงนะครับเราก็ต้องทำการนะครับผม หาปากกานะครับเอาปากกามายึดจับไว้นะครับเพื่อให้มันแนบสนิทนะครับผมแล้วก็ไม่ขยับในขณะที่เรายิงนะครับ คือปากกาเนี่ยก็จะ ปากกาจับชิ้นงานเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ Quick Clamp นะครับผม ก็จะใช้ ง่ายสะดวกนะครับผมเวลาที่เรายิงสกรูเนี่ยนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรายิงแผ่นกันเสร็จนะครับผมทีนี้เราก็มาขัดนะครับผมขัด ผิวหน้าของไม้นะครับหลังจากที่เราเคลือบแชล็คไปแล้วนะครับพวกเสี้ยนพวกอะไรเนี่ยมันก็จะแข็งตัวนะครับแล้วก็ขัดให้เรียบนะครับก่อนที่จะ ทำการนะครับผม ทับหน้าด้วย ยูรีเทนนะครับ บางท่านนะครับผมถ้าไม่ใช้ยูรีเทนก็อาจจะเป็นแลกเกอร์นะครับผมก็ได้เหมือนกันนะครับผมแลกเกอร์ก็จะ ถูกลงมาหน่อยนะครับ แต่ว่าความแข็งก็อาจจะสู้ยูรีเทนไม่ได้นะครับผมพวกยูรีเทนเนี่ยก็จะแข็งกว่านะครับแต่และก็มีราคาที่สูงกว่า ตามราคาเขาเลยนะครับ เนี่ยนะครับผมสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมแปรงที่ใช้ในการทานะครับก็จะเป็นแปรงขนกระต่ายนะครับผมแปรงขนสัตว์นะครับ ใช้สำหรับ งานวานิชโดยเฉพาะนะครับผม เคลือบออกมาแล้วเนี่ยก็จะใสวิ้งเลยนะครับผมประมาณสัก2เที่ยวนะครับยูรีเทนที่ใช้นะครับผมก็ทับสัก2เที่ยวนะ ทิ้งช่วงห่างประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับให้รอบแรกนะครับ มันเซ็ตตัวนะครับผม ก็ยูรีเทนที่ใช้นะครับก็จะเป็นยูรีเทน2ระบบนะครับผม ก็จะมีตัว A แล้วก็ตัว B นะครับผสมแล้วก็มีทินเนอร์เบอร์43นะครับผสม ในการเจือจางนะครับ เวลาเราทับเสร็จนะครับเราก็ ดูไปด้วยนะครับว่ามีขนแปรงหรือว่าอะไรติดไหมนะครับผมถ้ามีก็เก็บออกเช็ดออกนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆนะครับ ที่รับชมมาจนจบคลิปนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็สำหรับท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆนะครับ ที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม